คลิปนี้พิสูจน์ชัดโบออกอาการหึงอาเด็ก แม้แต่อาหารตรงหน้าก็ไม่เว้น เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่เปิดโหมดหวาน จนหลายคนอิจฉาอยู่บ่อยๆสำหรับความรักของนางเอกสาวโบเมลดา กับอาเล็กธีรเดช มีโมเมนต์มากมายให้เห็น ล่าสุดมีคลิปน่ารักน่ารักที่สาวโบออกอาการหึงแฟนหนุ่มเพราะอาหารสวยๆที่อยู่ตรงหน้า โดยอาเล็กระบุสั้นๆว่าตัวจริงผมน้องไม่เคยหึงเรื่องผู้หญิงครับ ทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวสาวโบเคยให้สัมภาษณ์ว่า ก็ต้องหึงอยู่แล้ว ไม่หึงอาหารก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชมเรา เขาจะชมอาหารลูกเดียวเลย พอเห็นอาหารปั๊บ เขาก็จะชมว่าสวย หนูดูสิ อาหารมันสวยเนาะ อร่อย เราก็เลยแซวไปว่า ลองเงยหน้าขึ้นมาชมบ้างสิ ลองพูดกับหนูบ้างสิว่าสวย